ฟอร์ดสี่ประตูของหายาก ผู้ใดผู้ใดเข้ามาก็ถามหาแต่รุ่นนี้ มีบอเกียร์ออโต้สี่ประตูรถครอบครัว นะจะไว้เดินทางไกล จะไว้ใส่ในครอบครัว นะเป็นเป็นเป็นรุ่นใดไม่ได้ครับ ต้องเป็นคันนี้เลย นี่คือ ฟอร์ดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสอง โฉมใหม่ สีน้ำเงิน ป้ายแดงมือเดียว ไปเบิ่งสภาพกันเลย ไปเบิ่งสภาพกันเลย ผ่อนหนึ่งหมื่นนะจ๊ะ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ เกียร์ออโต้ นะฝรั่งในหัว หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็ มาเอาแต่รุ่นนี้กันทั้งนั้นแหละ นะพี่น้องกรีดยาง พี่น้องเจ้าของสวนยาง พี่น้องเจ้าของสวนยูคาหรือว่าพี่น้อง นะอยู่จันทบุรีอยู่ใต้มาถามหาแต่รุ่นนี้ครับ จนไอเสียมนี่รถบ่พ่อขาย นะจนรถรุ่นนี้นี่บ่พ่อขาย นะดูดิ โคตรสวยไลเนอร์ เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสอง ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับพี่น้อง นะขับลุยฝนนี่ไม่ต้องห่วงเกาะถนนดีกว่ารีโวอีก
ทำไม
ไม่มีร่อนจ้ะ ช่วงล่างเขานี่ อันดับหนึ่งเลย มิตซูกับฟอร์ดนี่ช่วงล่างนี่อันดับหนึ่งเลย เกาะโคตรดี
อีซูซูได้
นะอีซูไม่ค่อยเกาะมันไหน
อ้าวผู้ไปยังสั่น
แต่วัยรุ่นเขาชอบ เขาแต่งงาม นะเบาะหนังเกียร์ออโต้ ไม่หลักหมื่นโลเด้อแปดหมื่นเก้าหมื่น โอ้โหของหายากมาแล้ว ดูดิค่าหลังคา หลังคาบ่มีฮอยเจิมเลย เบาะบ่มีฮอยฉีกฮอยขาดเลย แอร์นี่บักย่างเย็น ขึ้นเขาลงห้วย ใส่แม็กออฟโรดหรือว่าแม็กหยดน้ำสักชุดนะโอ้ยโคตรหล่ออะนะโคตรหล่อไอเสียมยังอยากได้ไว้ใส่เองเลยเนี่ย นะหายาก ผู้ใดก็มาถามหาไอ้ายมีสีประตูออโต้บ่ไอ้ายมีสีประตูออโต้บ่ มีคำโชคไอ้พร้อม เครื่องโคตรสวย รับประกันบ่มีเฉี่ยวบ่มีชน ร่องแก้มเดิมทุกจุดครับฝากระโปรงหัวน็อตบ่ขยับเลย โคตรสวย ฟรีดาวน์ผ่อนหนึ่งหมื่นแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคัน ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคัน ซื้อหนึ่งคันได้สองพัน โอเคป่ะ
โอเคครับ
นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดในเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว นะเอาไป นะ ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ไอเสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว